ก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่ผม thekeenmyhuntergame นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Don't Starve นะครับ เหมือนเคยแจกตัวเกมไปเมื่อตอนนั้นนะครับ ซึ่งเคยแจกตัวเกมไปเมื่อ EP 0 แล้วนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้เราก็จะมาเล่นกันเลยนะ ซึ่งไม่ได้เล่นมานานด้วยเกมนี้นะ พอดีคิดถึงเกม เก่าๆก็เลยมาเล่นนะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันไม่ค่อยกินแรมไง แล้วพอดีช่วงเนี้ยหาเกมเล่นไม่ได้ด้วย ก็เลยต้องจำใจนะ ไม่ใช่ละ ก็คือมันว่างจัดไง ก็คือคนมันว่างอะ เอาไงอะ ก็คือไม่รู้จะทำอะไรนะ เล่นเกมก็แบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไร วันนี้เรามาอยู่กับ สุภาพบุรุษสุดเฟี้ยวของเรานะ นี่บ๊ายบายด้วย เป็นละครใบ้เลยทีเดียวนะฮะ เขานี่เชี่ยวชาญด้านละครใบ้นะฮะ โดยเฉพาะเลยเรียนตรงมาจากออกฟอร์ดนะ ดูหน้าตานี่ยิ้มแย้มแจ่มใสฮะ แก้มแดงครับ กินแครอทมานะฮะ นะฮะ แครอทนี่ไงฮะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะครับ พอดีเป็นพวกมีรสนิยมสูงนะ อาจจะไม่กินแครอทก็ได้นะฮะ ไปกินแครี่แทนนะฮะ ไม่ใช่นะ ซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นเกมนี้นะ ก็เป็นรู้สึกตื้นตันใจอย่างมากนะครับ ซึ่งก็อยากได้คู่แคสมาด้วยนะ แต่ก็โอ้โหเสียงนี่แบบ กระหึ่มเลย ไม่รู้ปรับ อยากมีคู่แคสนะครับ อันนี้ไปโหลดตัวฟรีมานะ เวอร์ชั่นที่เล่นกับเพื่อนได้นะ เดี๋ยวครับก่อน มัวแต่พันนาไปนั่นแหละ ตัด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  แค่นี้นะ ก็ happy ending นะ ไม่ใช่ เดี๋ยวฟันต้นผึ้งนี้ รังผึ้งนี้บรรลัยเลยนะ เสียงนี่ดังกระหึ่มเลย แม่ แม่ หนีผึ้งก่อนนะครับ พอดีเสียงนี่มันแบบไล่มาเลย พอดีเหมือนเห็นอะไรตรงแถวนี้นะ เมื่อกี้ ไม่มีอะไรเลย นอกจากรังผึ้งนะ ผึ้งกับผึ้งแล้วก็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 ผึ้ง ผึ้ง เห็นผึ้งแบบนี้แต่ผึ้งไม่ได้นะ ผึ้งไม่ได้ ตอนนี้ดูเหมือนจะค่ำแล้วนะครับ เวลานี้เดินเร็วนะ อย่างกับโซนิกเลย เรามาเดินทางกันต่อนะ คลิปนี้ก็เป็น EP 1 นะของ Don't Starve ของเรานะ ซึ่ง EP 0 ก็เคยลงไปแล้ว เป็นแจกตัวเกมนะ แต่อันนี้ตัวเกมอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวเกมตัวนั้นนะตัวเกมตัวนั้นเก่าแล้ว นะเรามาเล่นอันใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิมนะ เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ ก่อนถึงกลางคืนนะ ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วกำลังพูดเลย ตอนนี้ก็หิวมากนะ ทำบ้านใกล้ๆไอ้ตัววาร์ปที่วาร์ป ครับ ไว้ตรงไหนดีคน เดี๋ยวนะ หมุน ผมชอบดูมุมมองแบบนี้นะ อุ้ยเดี๋ยวมันตั้งตรงไหน ตรงนี้ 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 มันต้องแบบพอดีเป๊ะ ปิ้ง รู้สึกอิ่มเอมใจนะฮะ มีไฟด้วย นี่นกมีอะไรมาฝากเราเนี่ย ตอนนี้สมองกำลังลดนะ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ครับ ขวานนะครับ ขวานเรามีแล้วไม่ใช่เหรอ มีแล้ว มีอะไรที่ต้องคราฟอีก นี่ไง ฟิง นี่เอาไว้ข้างหลังนะฮะ จะได้ แบ่งเป็นโซนเป็นโซนฮะ จะได้หยิบจับง่ายมั้ง คลิก นี่ใส่ชุดนะครับ ชุดฟาง เดี๋ยวก็หมวกฟางครับ เป็นลูฟี่ แจ่มแมวเลยทีเดียว นกแถวนี้เยอะครับ เดี๋ยวก็จับย่างเลย มีอะไรอีกไหม เหมือนกินได้ไหมเนี่ย เอื้อ เหมือนกินแล้วสมองจะลดนะฮะ กินแล้วโง่ครับ ยิ่งกินยิ่งโง่ครับ นี่ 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 ผมเคยจำได้ มันเคยเอาทำอาหารแบบนี้ นี่ นี่ มีการ อะไรนี่ เฮ้ย ไอ้นก เฮ้ย เห็ดบาบูชิตาเกะ ใช่หรือเปล่าล่ะ เก็บ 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 ฟิง ไปแล้ว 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 ตอนนี้หิวมากๆครับ หิวดีครับ หิวดี แน่ เห็ดย่างครับ บาบูชิตาเกะ อู้ กินแล้วหัวใจลดด้วย ยัดเข้าไป โออิชิ อิชิตัน นี่อะไรวะ พุ่มไม้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้ ทุเรียนเหรอ มันคืออะไรวะ ปุ่มนี่ มันจะมืดนะ พอดีหาอะไรประทังชีวิตไปก่อนนะครับ เล่นเกมนี้ไม่เหนื่อยนะครับเห็นหน้าผมแล้วนี่มีความสุขนะครับ ปึ้ม นี่อุ้ยอุ้ยสุ่มขนาดสุ่มยังแหลกครับ ท่านผู้ชมครับแม่ไม่ใช่นะเห็นหน้าผมนี่แอปเบลนะฮะหล่อเลยหล่อกระชากใจนะฮะทรงนี่อุ้ยเนี่ยทรงนี่ตัดมาจากออกฟอร์ดนะฮะ โรงเรียนประจำครับโอ้ยแหลก อุ้ยแหลก ความแหลก เราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจโอ้โห โอ้ ความแหลกนี่ฆ่าคนได้อู้ ตอนนี้ค่ำแล้วนะฮะ อยู่ในกองไฟนะครับสบายกว่าเยอะครับ คลิกโชเด โฟเอ้ย อะไรวะ ไอ้ยะ โอ้โห ละครใบ้นะครับตอนนี้กำลังโชว์ละครใบ้ โอ้โหละครใบ้เดี๋ยวอยากรู้มันทำอะไรได้นะ ฮะ เดี๋ยวบังคับได้ไหม กด WASD บังคับก็ได้นะ แต่ตัวนี้สมองลดแล้วไม่มีสมองอะ เหมือนจะเป็น skill อะไรสักอย่างนึงมั้ง ตอนนี้ใกล้เช้าแล้วเย่ ตีแป๊บเกิดอะไรขึ้น ตีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีอะไรให้คราฟไหมอันนี้เป็น อะไรวะเป็นเบ็ดเหรอ โอ้เช้าแล้ว อู้แหลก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  โอ้ โอ้ my god โอ้ what happened กว่าจะเช้าแบบ happy ending นะมึง ตัดต้นไม้แป๊บ อู้แหลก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  โอ้โหนี่ขนาดบอกว่าเกมแบบเกมสเป็คต่ำๆนะเนี่ย พอดีโน้ตบุ๊กแรมต่ำเกินนะฮะไม่ได้โหด ไม่คิงๆนะ อะไรเฮ้ยเมื่อกี้เหมือน นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ โอชิอิชิตัน ทำอาหารหมดครับไม่ปลูกต้นไม้แล้วเราเป็นคนไม่รักโลกนะครับ รักชีวิตตัวเองมากกว่านะ อู้ต้นไม้แดงๆ นี่ แล้วอุ้ย ตัดต้นไม้เยอะๆครับ เพราะเราเป็นคนดีนะฮะตัดไม้ทำลายป่านะ ตัดไม้ทำลายป่าก็ได้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ ไม่น่าพังเลยจากกันไม่น่าจากกันไปเลย พอดีเป็นนักฟาร์มนะอุ้ยอุ้ย แถวนี้เดินสอกแสกสอกแสกนะ นี่คืออะไรอ่ะ เราต้องเดินนะฮะกด M ดูแมปนะฮะตัว M เราสามารถตะเวนโลกกว้างได้นะ เพราะเราเป็นนักผจญภัยนะครับ เราตอนนี้อยู่สายอะไรครับสายตัวตลกครับ happy โจ๊กเกอร์ฮะตอนนี้เราเป็นโจ๊กเกอร์นะ อู้โจ๊กเกอร์ ควายเอ็ดนะชื่อนี่เหมือนไม่ต้องเกียร์โซลิด3นะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ชื่อนั้นนะฮะขอประทานอภัยณจุดนี้ด้วยนะ ควายเอ็ดนี่แปลว่าเงียบเฮ้ยไม่ใช่แปลว่าเงียบนะฮะ อันตรายนิดหน่อยนะฮะการพูดการจานะ โอ้เห็ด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 แถวนี้มีเห็ดหมีเยอะเลยนะ พอดีเป็นคนชอบ แฝงความรู้นะไปในคลิปนะ ตอนนี้ครับอะไรนะดาบใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะหิวแล้วนะตอนนี้ณจุดนี้นี่ผมหิวเลย ไม่กินไม่ได้ฮะเดี๋ยวกระเพาะแห้งครับ เสียงนี่สนอหูเลยนะ กล้ากล้ากล้า นี่ ผีเสื้อนี่ผมไม่อยาก จะทำร้ายมันนะครับ เดี๋ยวมันหลอกนะไม่ คนดีจริงๆครับเรา ตอนนี้เรากำลังตะเวนภัยล่อนล้องตะเวนภัยนะเหมือนภัยใดในเวรไม่ใช่ละ ใส่นี้แล้วมีอะไรดีขึ้นมา เสียงอะไรวะ อะไรวะ แต่ละอย่างนี้ผมงงเลยเพราะไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับ อุ้ย อู้ โอ้เฮ้อะไรน่ะ แมว แมว เฮ้ยเดี๋ยวมันเชือก แมวแมวแมว แมวป่านะ เดี๋ยวแมวป่าแมวป่าแมวป่ามีอะไรสังหารไม่สังหารแมวป่าอยากฆ่าแมวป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 ่าแมว แมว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  แมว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  มาแดกกูไหมไอ้ เอ้ย อู้อู้ ตอนนี้นี่บ้าไปแล้วนะ ย้อนทิ้งดอม เหมือนจะค่ำแล้ว นี่ เขาเรียกว่าทันท่วงทีนะ เก็บปีกกามาขนไม่มันไม่ใช่ปีกขนนะฮะพูดผิด นิดหน่อย เดี๋ยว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 แม่ เพลงเลย ตอนนี้นะเรามาจีอาหารกันนะครับ ต้อยต้อยหอยจีนะ เฮ้ยอะไรดำดินละตุนนะ ตุนปากเผ็ดนะ ไม่ใช่ละ นะเราปิ้ง อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่างครับเราต้องปิ้งมาเยอะๆนะ พอดี ถ้าเกิดตอนเช้ามาเราต้องเดินทางไกลนะเป็นลูกเสือ เนตรนารีนะฮะ เสียงป่านี่ อะไรอยู่บนต้นไม้ตัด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 สิตัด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  ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ปันปันปันเอาลูกปันปันปันนะครับ ใช่แล้วตุ่นครับ ตุ่นปากเผ็ดนะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะเมื่อกี้เก็บอะไร อ๋อเก็บดอกไม้นะทำให้สมองเพิ่มนะครับ ตุ่นนี่อยากจะจับย่างกินนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็ด อ๋อกินเห็ดแล้วโง่ครับเอาทิ้งไปเลยผมไม่กินละผมไม่อยากโง่ ไหนทิ้งดิ ดรอป ไม่ดรอปเลยเว้ยเฮ้ยกินทำมะเขือ ก็คลิปนี้นะก็ขอกล่าวเฮ้ย ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับไม่ใช่สวัสดีสิบ๊ายบายนะบ๊ายบาย คลิปนี้ก็ มีคลิปต่อแน่นอนครับ เพราะว่ามันสนุกขนาดนี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ ครับ See you again ฮะ